เมื่อวันก่อนนะคะ ได้เห็นคลิปเขาทำเค้กกล้วย เค้กพิซซ่ากล้วยนะคะ วันนี้แม่ก็เลยมาทำดูนะคะว่ามันจะใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ การที่เราทำนะคะ ก็ทำอย่างที่ในเคล็ดลับเขาบอกเลย มีแป้ง 50 กรัมนะคะ แล้วก็สำหรับตัวแม่นะ แป้ง 50 กรัม ไข่สองใบนะคะ แล้วก็กล้วยสองลูกนะ เอากล้วยมาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็นม 100 มิลลิกรัมนะคะ การใช้ไฟเนี่ย เราค่อยๆ แม่ใช้ไฟแค่เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 กับเบอร์ 6 เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ แม่ทำหลายรอบแล้วนะ แต่มีแต่เละกับเละนะคะ มาวันนี้มันจะเป็นแผ่นให้เราสวยหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ อันนี้แผ่นออกมาก็ยังสวยหน่อยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมากลับกัน แม่ก็กลัวมันจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเรามากลับกันนะคะ เรารอให้ข้างล่างมันสุก มันได้ที่ก่อนนะ แล้วค่อยกลับนะคะ ถ้าเรากลับด้วยความมันยังไม่ ข้างล่างมันยังไม่กรอบ หมายถึงว่าแป้งมันยังไม่เข้ากัน พายพิซซ่าของเรามันก็จะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะคะ อันเนี้ยแม่จะไม่ผ่า แม่จะไม่นั่นนะคะ แม่จะไม่คว่ำนะคะ มันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ นี่ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ นี่ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ พิซซ่ากล้วยหอม มันอาจจะไม่เหมือนในคลิปนะคะ อาจจะไม่สวยในคลิป แต่เราทำทานเองง่ายๆนะคะ ไฟไม่ต้องทำไฟแรงนะคะ เปิดไฟแค่ 5 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาอันนี้ไว้นะคะ ปิดอันนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าใครจะกลับไม่ได้ นี่คือกระทะที่เราทำ ถ้าใครกลับไม่ได้ก็ให้ปาดเป็นชิ้นก่อนแล้วค่อยกลับหน้านะคะ อันนี้แม่กลับหน้าแล้วนะ แม่จะได้ลักษณะนี้ ดูข้างล่างนะคะ ทุกคน ข้างล่างมันจะเกรียมนะคะ อันนี้เกรียม นี่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ พิซซ่าไก่ค่ะ เอ้ย พิซซ่าไข่นะคะ ทานอาหารตอนเช้าได้ วันนี้มาส่งความอร่อยนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ น่าทานนะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ